มาขออัดคลิปหน่อยมาวันนี้กดกดทิปพอ เก็บห้าสี่ไว้ ไม่เยอะนี่
แต่ว่าพินมันพินพินคาร์ห้าลด damage เยอะมากอยู่นะเยอะ
อืม
เยอะเยอะ
มันช่วยไงสายซับสายซับแท้เลยใช่ป่ะพี่พี่เอหมายถึง
เยอะมาก ใช่ก็ดูดิมอนตีไม่เข้าอ่ะมีพินอ่ะ
อืมอืม ผมทำตี้ผมเล่นพินอยู่พี่เล่นพินใช่ตีไม่เข้าเลยบัฟอะ
แต่ว่าก็โดนตีแรงอยู่นะก็โดนแรงอยู่นะถ้ากดไม่ฟูอ่ะเพราะว่าฝั่งนั้นก็ยามันทับกันเยอะเกินไปอ่ะ
อืม
เยอะมากอะยา
ถุงถิงมาว่ะถุงถิงใครวะ
ไอ้นั่นหรือเปล่าพี่
อัน อันนี้นินใครอ่ะที่เป็นนินหญิงใส่เสื้อบอลอ่ะ
เดี๋ยวผมผมแค่ทิปพอวันนี้
โกเทวะ
โอ้ย แครอทแล้วนะ เล่นนานแล้วนะ
อ่าไอตัวนินที่อยู่ฝั่งกระนู้นอ่ะใช่เซตท็อปปะ
ใช่ใช่พี่
เมื่อกี้เห็นยืนอยู่ห้องสองพี่ก็มาจากห้องสอง
ใช่ใช่ใช่ผมก็ไปเจอที่ห้องนั้นเหมือนกันพี่ใช่ยืนอยู่ตรงซอนอูอะใกล้ๆบวกคุม สิบสามแล้วก็เหลือสิบอันหนึ่ง
เดี๋ยวกด กดช็อคก็ได้มีช็อคอยู่ ไม่ได้เอาไว้ทำ
ผมว่าเนี่ยกดทิปคัมภีร์กดเต็มอยู่แต่ว่าไม่กดห้าเก็บห้าสี่ไว้เล่นมั่ง
ห้าสี่ตัวเนี้ยมีอ่ะไอดีเก่าอ่ะ มีอยู่ห้าตัวห้าอัน ไม่เคยเติม
เฮ้ย
รอ
เลยนะ
บัฟให้
เดี๋ยวรอ
ไอ
พี่หนึ่งก่อน
สหายก่อนนะ
ดีเก่า
เอ้ยพับพี่เบิร์ด
เดี๋ยวรอสหายก่อนนะ
ได้ได้พี่
บัฟบัฟให้ก่อน
บัฟพี่กัน
เพลงขอขอบัฟหน่อย
ได้ได้พี่อยู่ไหนเอายุงลัง มามามาบัฟไปก่อน ไป
นี่ใส่คุมเหมือนไม่ไม่เหมือนชาวบ้านแล้วนะ
<laughs> ไปไปลุยลุยลุย
แค่ถุงถิงถุงถิง
ใครอะพี่
กูตีไม่เข้าเลยว่ะแม่ง
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อืมหมัด
พี่ไฟตอบปะล่ะ
นี่เล่นกันเอง
เออ มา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 
นี่เล่นกันเอง
นะถุงถิงอะถุงถิงอะ เอาถุงถิงนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มาผมรวมแล้วพี่
โอ้ย
เฮ้ยไม่เข้าเลยเนี่ย
กดแก้กดแก้ไม่ทันอะ เอาถุงถิงนะ
ใครเล่นวะ
รวมรวม โอ้โห
แม่งไปแล้วสเต็ปเดียวกับ
ดูดูทรง
เปอร์
เอ้ย
กดดี
สเต็ปเดียวกันเลยนะ
เออสเต็ปเดียวกันเลยอะ
น่าจะรู้อยู่นะว่าใคร
เออวิ่งเข้าบ้านเลยอย่างเงี้ย ไล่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 
ได้เลยใช่ไหม
ไล่เลยพี่
ไล่ไปเลย
อุ้ยสี่พันอยู่นะ ยังไม่กด
สกิลสกิล
อืม
รวมเออ
ผม
รวมไปแล้ว
จะรวมแล้วไม่ทันละวิ่งทำ damage เลยกัน
ทำไมธนูโกงจังอะเวลสองก็ตีวิแรงอะ
และ โกงโกงครับ
เคยเคยลองธนูวิยัง แบบกดเต็มอะ
อ่าธนูวิ ไม่ได้
อีกแล้วมันแข็งจังเลยวะ
เพราะว่า มันช่วยเพิ่มปานปานเยอะครับ
เนี่ยติดบอลติดแล้วก็ตาย
อืม
โอ้โห หนึ่ง
อืมแลก
แรงนะเนี่ย
ไม่มี
แลกกดอะไรวะเนี่ย
วิโดนสามพันอยู่นะ อยากแต่งงานไวๆแล้วอ่ะ
ใช่บัฟใช่ไหมพี่
วิโดนเป็นหมื่นอยู่นะแหละร่วงไปแล้ว
อืมล่วงละ
เออ ถุงทิ้งถุงทิ้ง
มามารวมแล้วพี่
บียืนนิ่งอีกแล้ว
เออ
อืมไปล่วงตรงนู้นซะกลางวง เดี๋ยวตัดหมัดให้พี่กวนใจจริงๆเลยหมัด
อืมหมอเขาไม่ได้กดยานี่
ไม่กดไม่กดพี่
ที่จริงก็ มันก็ไม่ตายนะหมุนรอบแรกอะแต่ว่ามันมีดีเลย์อะ แต่ก็ดีแล้วในวอลที่มีมันจะได้ตายไม่งั้นมันก็ไม่ตายกัน
อืมใช่ไม่ตาย
หน้าวงเลยใช่ไหม
หน้าวงเลย <laughs> มาขนาดนี้แล้วพี่ เดี๋ยวผมไว้ตัดนินให้ไหมอ่ะผมยิงแล้ก่อนรีดมันก่อนรีดมันก่อน อืมห้าพัน
อยากตีเจ็ดพันอ่ะ
อืม
วุนินเขาเยอะจังเลยนะ
จริงนินเขาเยอะพี่ในเอเนี่ยที่เราเล่นวันนั้นงานนินเล็กตัวเล็กตัวน้อยสามสี่ตัว
ปรสิตปรสิต
ตีใครดี
โอ้โห
เอาธนู
ร่วงว่ะ
รถ โอ้เขาเยอะเขาเยอะ
ถอยก่อนถอยก่อน
โอ้ถ้าพี่เสกมาแล้วพี่เสก
อืมพี่เสกเล่นบีนี่พี่เอออยากเล่นกับแกชอบชอบคำพูดพี่เสกสนุก
เคยเคยเห็น เคยเห็น เคยเคยเห็นในคลิปไหมอะเสกเขาจะพูดแบบนั้นเลยนะ
เออเออ
เคยเห็นเคยเห็นครับ แต่ ก็เห็น
เบิร์ดรู้จักมังกรเสกเด็กหงส์ปะล่ะ
เห็นเห็นว่า เด็กเราไม่มาไงผมเลยกดกำจัด
อืมกดกันจัดแหละพี่เอาแค่เนี่ยผมก็เล่น แค่เล่นกับเขาพอ
แล้วแล้วพี่เสกเขาเล่นอ่ะเขาจะมาแค่วอลอย่างเดียวเลยนะเราจะไม่ทำอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นเขาจะใช้ A กับหนึ่งทำ
ได้ มาขอแค่มาแค่นั้นแหละ <chuckles> ขอแค่มาแค่นั้นแหละอ้าวถุงทิ้งไว้ เอา
เอาใครอยู่พี่
เอาไปไหนวะ
และและและ
แล้ว
เอาธนูก็ได้ธนูไม่มีหลบนะธนูโดนเต็มเต็ม
อืม
เขาเข้าไปอยู่ในวงแล้วเอาไหม
อ่า
มามา มารวม
มา
ออกไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันโอ้นี่
ไปไหนละ ไรวะหนี step เดียวกันเลย
โอ้
ถอยถอยถอยพี่
โอ้ยค้าง
รวม skill แรงยังวะ
ในวงด้วยไงพี่
เดี๋ยวตีปันแป๊บ <chuckles> เยี่ยแรงจัด
แรงจริง
โอ้ยไอ้หมัดนี่
อืมหมัดมา
อืมถ้าหมัดล็อกต้องตีธรรมดา
เออเออต้องยืนรีดธรรมดา แต่หมัดไม่ฟูเลย หมัดหมัดพี่คนนี้เขาไม่ค่อยล็อกเลยนะเขาต่อยอย่างเดียวเลย
เออจะบอกว่าพี่ขายหมัดไปให้เขาแพงมาก
เอ้า
ให้หนึ่งขายให้อะ
เอ้าอ๋อหมัดตัวพี่เหรออันเนี้ย
อืม
เอ้าอ๋อพี่เอเองโอ้แต่ตอนแกขายก็ถูกนะห้าพันหรือหกพันนั้นน่ะ
พี่ขายไปสี่พันห้า
อือหือว่าแล้วทำไมราคานั้นแล้วไม่มามาสะกิดกันเองอ่ะไม่เห็นบอกในกลุ่มเลยโอ้ผมเองมี
เอาก็ไม่ได้อยากขายไม่ได้อยากขายแต่ว่า
เออ
แต่ว่าหนึ่งบอกมีคนจะซื้อ
อ๋อก็เลยปล่อยโอเคโอเคแต่ดียังเขายังเอามาลงเนี่ย
ก็คือก็ตั้งราคานี้ไว้อะแต่ว่าถ้าแบบ ถ้าเขาไม่เอาก็คือไม่ขายไงถ้าไม่ได้ก็คือไม่ขายไง
อ่าอ่า
แต่พอดีเขาเอาแล้วพี่ก็ไม่ได้เป็นคนไปทงไปถ่ายอะไรเลยนะหนึ่งมันไปเข้าไปทำให้เองเลยไม่ได้ว่างว่าง
เอ้ย เฮ้ยหมัดล็อก ตัดไม้หน่อยตัดไม้ให้หน่อยพี่
เขาก็ไม่กล้าบุกเข้ามานะ
เออ
เอาเอาเอา
อืมลวงซ้ายหมัดอืม
โอ้ย
อืมลวง
แต่ก่อนเนี่ยขนจักรแล้ก็มาเล่นธรรมะอยู่นะเล่นคลาสห้าแต่หนึ่งหนึ่งน่าจะให้โบ๊ทหนึ่งน่าจะให้โบ๊ทลบออกไปแล้ว
อ้าวเล่น อ๋อเคยเล่น
ที่เราคุยกันอยู่ในในในเฟซบุ๊กอ่ะ
อ่าอ่าในกลุ่มเราไงพี่
ในในในกลุ่มคลาสห้านั้นอ่ะให้โบ๊ทลบออกไปแล้วมั้งขนจักรแล้
อ๋อเคยเล่นเหรอ
ใช่ใช่มาอยู่คลาสห้าอยู่อยู่ธรรมะด้วย
จริงวะ
เอ้า เขาน่าจะโกรธอยู่นะ
เฮ้ย
อืมได้ได้ได้
เอ้ยทำไมมันสเต็ปไอ้นั่นเลยวะ
เออ step เดียวกันเลย
สเต็ปไอ้
ไอ
ไม่ท่านเจ้าคุณนะเนี่ย
อ๋อท่านเจ้าคุณเออเออพวกพี่โบงอะใช่ไหม
อืม
โรคกระเพาะอาหาร เมื่อมีกรดเกินท้องอืดแสบร้อน
แล้วนินนินอีกคนหนึ่งของเราใครเหรอ ผู้หญิงเนี่ย
เขาเขาก็อยู่ในกลุ่มเขาอยู่ในในกิลกิลพิติ
อ่า
อ๋อ
ผมค้างแล้วมา เดี๋ยวตัดหมอก่อน
อุ้ยเขาข้างอยู่เนี่ย
ข้างข้างพี่ จะตัดหมอ เอามาตัดหมอกัน
อืม
ทิ้ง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 
อืมอยู่ไหนหน้าวงเราเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ช่วยแลผิดวะ
สวยหลับ
กระติกกระติกมึงเก็บไก่กูเหรอกระติก
ติดปั้นนะติดปั้นก่อน
ปั้นก่อนพี่
เดี๋ยวผม
คะแนนสูสีมาก
อืมสูสีมาก
สงสัยเราต้องตีแม่ทัพมันแล้วอ่ะ
ใช่ต้องเอาแม่ทัพให้ล่วง
แต่
แม่ทัพมันในนั่นไงไอ้นินไงพี่
แม่ทัพแม่งอยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ วิหมัดมาอีกแล้ว แม่งรำคาญ
ไหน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 เดี๋ยวเอาหมัดให้ก่อน
มันล็อกแล้วทำอะไรไม่ได้เลยอะค้างเลย จริงเลย เฮ้ย
ทิ้ง
ไอไอไอนินมาแล้ว
เอาใครก่อนพี่เอานินก่อนไหม
นิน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 
เอาเอาแม่ทัพก่อนก็ได้
เฮ้ย
นินคลาสสี่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าคลาสห้านะ
อืมคาท่าหน้าส่วนแรงกว่าเหรอพี่ต่างกันใช่ไหม
ใช่ใช่ น่าจะต่างกัน ห้าน่าจะแรง
นินเฮ้ยและและและ
ไอ้หมัดไอ้หมัด ไอ้หมัด
ไม่เห็นเตะเลยหมัดทำไมหมัดไม่เห็นเด้งเลยอ่ะหมัดก็ไม่ยอม
อืม อืมต่อยบ่อยเหรอ ตัดไอ้นี่ให้ก่อนพี่
วิ่งละ
อืมอืม
เฮีย
หนีแก
เฮ้ยตีตีปั้นก่อน
ได้ได้พี่
ทำวิ่งตีปั้นอ่ะ ไม่
รับ
ตีปั้นปั้นใหญ่ไปเลย
อ๋อปั้นใหญ่มันเหรอ
เออ
ได้ได้ได้พี่
เอาแล้วก่อน
อืมได้ ผิดละสวยพี่อืม
อ่าหมัดมันล็อก บัตรมันล็อกเบิร์ดอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เอาผมตัดให้พี่อ่าวิ่งไปนู่นละ
แหมรำคาญจริงๆ
จริงรำคาญจริงพี่หมัดอะ
คือเราเราเล่นอาชีพตีใกล้เราตีมันไม่ได้
อืม
เคยเคยตอนเล่นพินอยู่แก้มันด้วยการตีธรรมดา
แล้วแล้วเข้าไหมตีได้ไหม
ไม่ ตีได้แต่ตีไม่เข้าไงเพราะว่ามันพินเวลสอง ยิงแรงจังวะ
แหลข้างมะเนี่ย
ยิงแรงมากอ่ะ
<coughs> อืม
อืม
แรงมาก
โอ้จำเป็นต้องกดเต็มกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยคลาสสี่
เฮ้ย
วีถ้าเดือด
ทำเป็นเล่นไป
พี่ได้ดูคลิปตอนที่ไม่เหลือซากยังอยู่ปะล่ะเดือดปะล่ะพี่ลองดูเดี๋ยวนั้นอะ
<chuckles>
โหเดือดมากวันนั้นอะ
เห็นแล้ว ที่กดดีห้าล้านกันอ่ะ
เออนั่นอะ
กดกันทำไมโหดขนาดนี้
โหย มี มี มีอะไรก็ต้องกดอะ
แพ้นะ
อืมรีดรีดอยู่พี่
แล้วตายเอาปั้นก่อน
อืม สวย
ปั้นใหญ่นะ
เนี่ยใหญ่พี่
ของเราไม่มีคนเก็บไก่เลยเหรอ
มันไม่มีอ่ะเพราะว่าเป็น
มี ก็เนี่ยขาดขาด
เป็นแม่ทัพด้วยแหละ มีตัวแท้งด้วย อุ้ยสามนาทีว่ะ
อื้อหือไม่ทันแน่เลย
เฮ้ยแชมป์ แชมป์จะเอามังกรใช่ไหม
ใช่
แชมป์มังกรต้องตีปั้นใหญ่แล้วแหละ
จบปั้นเลยเหรอ
อืม ต้องตีปั้นใหญ่แล้วล่ะ
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้นี่มันทำค้างเลย
เล่น เล่นเล่นกับเขาก็ได้พี่ผมไม่ได้ งั้นเผื่อแต่เราจบปั้นก็ได้วันนี้เรากดกำจัดกันเนี่ย
หมัด
เดี๋ยว
หืมหมันเคี้ยวหมัดว่ะพี่เดี๋ยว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 ขอเล็งเล็งเดี๋ยวเล็งให้
ตายมึง มันไม่ตายด้วยมันกดยาด้วยนี่หว่า
ไอวานเปล่าออโต้ว่ะพี่พี่ออโต้พี่อะไรนั่นน่ะ
อ๋ออ้าวเราไม่เล่นคลาสห้าแล้วเหรอ
เฮ้ยมันมันเคยมาเล่นนะคลาสสี่อะ แต่ไม่รู้ไม่ได้เล่นหมัดมั้งวันนั้นน่ะที่ใส่คุมพึ่งลงอะ รอบเที่ยงคืนผมจำได้อยู่
คนเลิกไปเรื่อยแล้วก็ชอบมาว่าแบบอย่าหนีนะคนนู้นคนนี้อย่าหนีนะอย่าหนี
เออเออ
ฝากมาบอกด้วยนี่นะ
เดี๋ยวปั๊บให้พี่สองคน
ทำไมไม่มาบอกเอง
อืมเป็นคนแบบนั้นแหละไอ้ไอ้วานน่ะ
ทำไมไม่มาบอกเอง
เออ
จะฝากบอกทำไม ไม่เลย ธนูนี่ก็หมุนจังเลยวะ
อืมผมบัฟให้พวกพี่ละสองคน
ไม่ตีปั้นก็ไม่ได้จะไปเอ้ย
โอ้ยโอ้ยแรงยิงโคตรแรงดอกนี้ แตกแล้ว พี่แล้แม่งแรงจริงเดี๋ยวนี้
ครับ อืม
น่าจะกดเต็มอยู่นะ
<chuckles> ตีหมอหน่อย
ก็เต็มเขากดทิปลงทุกรอบเลยพี่แกกดเวลาแกลงอ่ะ เออจะปั้นได้คะแนน
มึง ไม่ ผม